สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้นะครับน้องข้าวหอมและก็น้องผักกาดไม่ได้มานะครับ ผมมาคนเดียวนะครับ วันนี้นะครับจากที่เพื่อนๆได้เห็นข้างหลังผมนะครับ เป็นว่าวจุฬานะครับ ว่าวจุฬาพอดีช่วงนี้นะครับ ใกล้จะถึงหน้าหนาวนะครับ ลมก็ใกล้จะมาแล้ว ลมจะมาวันวันจันทร์ที่แปดนะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะ พา พี่น้อง ไปทำว่าวจุฬานะครับ ภาคอีสานนะครับ และก็จะติด ไม่ใช่ ไอ้ถุงปูนนะครับ แต่จะเป็นผ้าร่มแบบนี้นะครับที่ผมทำนะครับ ทำเสร็จ จะพาไปลองว่าวนะครับ ถ้า พร้อมแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย นี่นะครับก็คือสูตรว่าวของผม ก็ผมก็ศึกษาเอาในเน็ตนะครับ ในกลุ่มว่าวภาคอีสานนั่นแหละนะครับ ศึกษาแล้วก็มาทำเป็นสูตรของผมเองนะครับ โดย ว่าวที่จะทำนะครับ มีขนาดนี่นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าขนาดนี้มันไม่ไม่เล็กเกินไปนะครับ และก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าใหญ่มันก็ เล่นยากนะครับ เล่นคนเดียวยาก เพราะว่า ลมมันแรงนะครับ ว่ามันดึง แรง นะครับ อาจจะทำให้บาดเจ็บเจ็บมือได้นะครับ เพราะฉะนั้น รุ่นนี้ขนาดนี้กำลังพอดีครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับ หรือว่าเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ก็คือไม้อกที่ผมเหลาไว้แล้วนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้สอนเหลาอาจจะไม่ได้เหลาให้ดูนะครับ แต่จะบอกว่าเหลายังไงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเนี่ย ดูใกล้ๆก่อนสูตร อธิบายก่อนครับ นี่ นะครับ อก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกบนปีกล่างหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เขาเรียกว่าขากบครับสองข้างนี่ขากบ หนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตรนะครับ ระยะความกว้างของปีกนี่ผมเอาห้าสิบสองนะครับ ห้าสิบสอง ส่วนหัวเอาสี่สิบเก้าครับ ตรงนี้ก็สี่สิบเก้าครับ รวมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่วัดมานี่สี่สิบเก้าแล้วก็ตรงนี้ห้าสิบสองแล้วก็ตรงนี้สี่สิบเก้านะครับ ระยะ ระยะหัวนี่ความกว้างของหัวข้างละเจ็ดเซนครับ ตรงนี้มาตรงนี้เจ็ดเซนเจ็ดเซน ระยะขากบความกว้างของขาขากบผมเอาสิบสี่เซนนะครับ นี่สิบสี่เซนนะครับ ส่วนระยะ จากปีกล่างไปจนถึงนะครับผูกขากบผมเอายี่สิบสามเซนนะครับ จากตรงนี้ขึ้นมายี่สิบสามเซน แล้วก็ ขนาดความ กลางนะครับของขากบนะครับ ก็คือสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ สี่สิบห้าเซนนะครับ ก็ นี่นะครับสี่สิบห้าเซน นะ ก็นี่ก็เป็นสูตรครับ เดี๋ยวสูตรนี้จะ แปะให้ดูนะครับ นะครับ บนบนบนเน็ตนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ชัดๆนะครับนี่ นี่แหละครับสูตรนะครับ อืม เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับทีนี้ ขั้นแรกก็เหลาปีกครับ การเหลาปีกนะครับ อันนี้ผมเหลาเหลามาแล้วแหละนะครับ ว่าวจุฬาเขาจะเหลาปีกเป็น แบบนี้ครับ เหลากลม นะครับ เหลากลม กลมนะครับ สังเกตปลายนะครับ กลม นี่นะครับ กลม นะครับ ไม่ได้เหลาแบนนะครับ ถ้าเหลาแบนคือเหลาตรงนี้ท้อง ท้องไม้มันจะแบนนะครับ แต่ว่าจุฬา ส่วนมากแล้วเขาจะทำกลม แต่ทำแบนก็ก็ได้ ถ้าใครถนัดนะครับ แต่ผมว่าทำกลมมันจะ ทำง่ายกว่าทำแบนนะครับ แต่ผมก็เคยทำแบนขึ้นอยู่นะครับ นะครับ เหลาคล้ายๆหางแย้ครับ ก็คือให้ ให้ตรงตรงกลางมันอ้วนนะครับ แล้วก็ค่อยเรียวๆเรียวไปเรื่อยๆนะครับ เล็กไปเรื่อยๆนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ เหลาได้แบบนี้ นี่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 ได้แบบนี้ นี่ เหลาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือปีก ปีกบนนะครับ ผมเขียนว่าบนปีกบนผมเขียนไว้นะครับ ต่อไปปีกล่างครับ ปีกล่าง นะครับ ก็เหลาไปนะครับ แล้วก็ลองโค้งดูครับเหลาไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆเหลาครับ ค่อยๆเหลา นะครับ มีดตอกนี่นะครับ โดยใช้มีดตอกครับ นะครับ เหลาไป นะครับ เดี๋ยวผมเหลาเสร็จแล้วนะครับนี่ เพราะว่าถ้าจะเหลาให้ดูมันนานมากเลยครับ เดี๋ยวจะโค้งให้ดูครับ นี่ของผมนะครับ อาจจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะสลับนะครับ ผมจะสลับก็คือ แบบนี้ใช่ไหมครับนี่ข้อข้อตรงนี้ข้อตรงนี้ระยะเดียวกัน แต่ผมจะเวลาเอาไม่ใช่เอาอย่างนี้ครับ จะสลับด้านมาอย่างนี้ สลับด้านอย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือการเหลาปีกนะครับ ต่อไปขากบ ขากบก็เหมือนกับปีกครับ เหลาเป็นหางแย้เหมือนกันครับ ก็คือ ด้านที่จะมัดน่ะ มัดกับอกนะครับ ด้านนี้จะมัดกับอกนะครับ ด้านใหญ่นี่จะมัดกับอก ก็คือใหญ่แล้วก็เรียวเล็กลงมานะครับ ก็ลองโน้มดู ลองโน้มดูมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ข้างหลังมันจะเป็นอย่างนั้นลงมาครับ ของเรามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับนี่นะครับ ขากบนี้ยาว ยาวหนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตรนะครับ แต่ตัวนี้ผมยาว หนึ่งร้อยสิบสามหรือเปล่าโอ้โห สูตรไม่ตายตัวครับ สูตรไม่ตายตัว อยู่ที่การปรับนะครับ อยู่ที่การปรับให้เข้ากับ สรีระของว่าวเราให้เข้ากับ ลม เราต้องดูลมที่สำคัญต้องดูลมด้วยนะครับ ว่าลมวันนี้มัน เบามันแรงขนาดไหน ลมแรงเราก็ต้องใช้ว่าวที่ปีกแข็งนิดนึงเล่นนะครับ ลมเบาก็ใช้ว่าวที่ปีกอ่อนนะครับเล่นนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวดูที่ความสมดุลนะครับ ของว่าว ของ ไม้นั่นแหละว่ามันแข็งมันอ่อนแล้วก็ของว่าวว่า เราจะใช้ว่าวขนาดไหนนะครับ ขากบไปแล้วต่อไปอก อกนี่ จากที่ผมประสบการณ์ของผมในการทำนะครับ อกนี่เขาบอกว่า ไม่ใช่เขาบอกว่า ผมนี่แหละบอกว่านะครับ อกนี่ให้ ให้ใหญ่กว่าปีก ก็คือความกลมรอบกลมไม้เนี่ยรอบรอบนี่ให้ใหญ่กว่าปีกนิดนึงก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าความสมดุลเหมือนนักกระโดดร่มเนี่ยเวลาโดดร่มใช่ไหมครับ นี่ ลงมาใช่ไหมกระโดดลงมาปุ๊บ มันจะอ่อนปลายใช่ไหมครับมันจะอ่อนปลายก็คือมันจะว่าวมันก็เหมือนอย่างนี้โดนลมอ่อนปลายปุ๊บ หัวก็ต้องอ่อนไปอย่างนี้ ท้ายก็ต้องอ่อนไปด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้น หัวก็ต้องอ่อนครับเวลามันโดนลมว่าวมันโดนลมมันจะเป็นอย่างนี้ครับคือหนึ่งด้าน มันจะเป็นอย่างนี้นี่หัว หัวมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็หางมันก็จะเป็นอย่างนี้ท้ายมัน เพราะฉะนั้นเราต้องเหลาตรงกลางให้มันใหญ่ ตรงหัวให้มันเรียวตรงหางให้มันเรียวเวลามันโดนลม มันจะแข็งตรงกลางแต่ว่า อ่อน ตรงหัวและก็อ่อนตรงปลายอย่างนี้นะครับ นะ ครับเข้าใจนะครับ เคยเห็นนักโดดร่มนะเวลาก่อนร่มจะกลางเนี่ยเขาโดดลงมาเนี่ยแขนขามันต้องกางออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ แขนโดนลมมันก็ต้องขึ้นไปข้างบนขาโดนลมก็ขึ้นไปข้างบนหัวโดนลมก็จะขึ้นไปข้างบนแต่ว่าอกมันต้องแข็งเป็นส่วนลำตัวต้องแข็ง การทำว่าวก็ดูจากนักโดดร่มนั่นแหละนะครับ ก็ ผมเหลาให้มันใหญ่กว่าอกนิดนึงเห็นไหมครับนี่ เฮ้ยเหลาให้มันใหญ่กว่าปีกนี่ปีก นี่ปีกนี่อกนะครับ ใหญ่กว่านิดหนึ่งครับ ไม่ต้องใหญ่มากถ้ามันใหญ่มากมันจะแข็งมันจะแข็งแล้วมันจะไม่สมดุลกันแล้วมัน มันไม่ลู่ลม คล้ายๆว่าว่าวปีกอ่อนแต่ว่าอกแข็งมันก็จะไม่ มันไม่ลู่ลมนะครับ มันก็จะตีลังกาหมุนลงนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าปีกอ่อนเราก็ต้องทำอกให้มัน อ่อนนิดนึงนะครับไม่ต้องทำปีกไอ้ไม่ทำไม่ต้องทำอกแข็งมากนะครับอันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ ส่วนของอาจารย์ท่านอื่นเป็นอย่างไรผมไม่ทราบนะครับ แต่จากประสบการณ์ในการทำของผมที่ผมทำว่าวจุฬามาประมาณหกปีนะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยทำหรอก พอดีได้มีโอกาสไปเรียนรู้มานะครับแล้วก็ทำมาหกปีนะครับก็ ทำมาหกปีก็ประมาณหลายตัวอยู่ประมาณ น่าจะ สามสิบสี่สิบ ตัวอยู่นะที่ทำไปนะครับ ไม่ขึ้นก็เป็นสิบกว่าตัวนั่นแหละนะครับไม่ขึ้นขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างแต่ส่วนมาก ที่ทำทีแรกไม่ขึ้นนะครับทำทำหลังๆมาก็ขึ้นทุกตัวแหละนะครับเนาะนี่อกนะครับ มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ปีกสองอกหนึ่ง ขากบสองนะครับ ก็ สอน เหลาแล้วเนาะเหลาก็คือหางแย้นะครับปีกหางแย้ขากบหางแย้นะครับอกก็ นะครับอกจะอ้วนตรงกลางแล้วก็เรียวตรงปลายทั้งทั้งปลายด้านหัวแล้วก็ปลายด้านหาง แต่ด้านหางเอาอ่อนกว่าด้านหัวนิดนึงให้หัวแข็งๆกว่าหางนิดนึงนะครับเนาะ สูตรของผมนะครับนี่แต่สูตรของอาจารย์ท่านอื่นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ก็ได้แต่เวลาขึ้นไปแล้วมันต้องอาศัยหลักการความสมดุลเหมือนเหมือนกันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดเลยนะครับตามที่ผมบอกไว้นะครับ ผมบอกว่า สี่สิบเก้าใช่ไหมครับนี่ หัวสี่สิบเก้าผมก็จะวัดเอาสี่สิบเก้า วัดเลยนะครับ เพื่อที่จะบากไม้ให้มันเป็นร่องแล้วก็จะได้มัดนะครับ ผมจะบากด้านด้านเนื้อไม้นะครับไม่ใช่ด้าน ด้านผิวไม้นะ สี่สิบเก้านี่นะครับสี่สิบเก้า ก็วัดมาครับ เห็นไหมครับนี่สี่สิบเก้าผมจะขีดแล้วนะครับนี่ ขีดไว้ก่อนสี่สิบเก้า หัวนะครับนี่สี่สิบเก้า ตรงนี้ผมจะให้ ความกว้างของปีกห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสองก็ประมาณตรงนี้เองนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลขห้าสิบสองแต่ว่าผมจะวัดมาจากด้านนี้สี่สิบเก้าครับเพราะว่า เพราะว่า อกมันยาวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็แบ่งออกไปสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าตรงกลางก็จะเหลือห้าสิบสองนะครับ นี่สี่สิบเก้าครับ สี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้าขีดไว้ แล้วระยะนี้นะครับ ตรงนี้ยี่สิบสามเซนเห็นไหมครับ ก็คือจาก จากปีกล่างมาหาจุดมัดขากบนี่นะครับ จากปีกล่างมาหาจุดมัดขากบยี่สิบสามเซนครับก็จะวัดไว้ครับยี่สิบสามเซน นะครับ หมามันเห่ามันอย่างเดียวนี่ ยี่สิบสามเซนนะครับ ก็ ให้มันสั้นกว่าระยะกึ่งหนึ่งก็คือ ตรงนี้มันกว้างห้าสิบสองใช่ไหมครับระยะปีกบนปีกล่างกว้างห้าสิบสองครึ่งของห้าสิบสองก็คือยี่สิบหก นะครับเราวัดขึ้นมาไม่ต้องถึงยี่สิบหกครับ เอาให้ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอยู่นิดหนึ่งผมเอายี่สิบสามนะครับ เอายี่สิบสามนี่ยี่สิบสามตรงนี้ครับ สูตรสูตรของผมไม่ตายตัวครับ ขอให้ทำแล้วไปวัด ตอนจะ ขึ้นอ่ะมันต้องมีวิธีวัดอีกทีหนึ่งทำเสร็จแล้วใส่สนูนะครับ จะมีวิธีวัดอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับทีนี้พี่น้องครับ เมื่อวัดเสร็จเราก็จะไปบากไม้ครับ นี่ บากไม้ตรงร่องนี้เพื่อที่จะมัดปีก มัดปีกอย่างนี้ ปีกบนปีกล่างนะครับตรงนี้เป็นผูกขากบ ทำคนเดียวครับ ใช้มีดอิโต้ครับมีดพาครับ นะครับนี่ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องบากเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดมัดขากบนะครับ รวมขากบกับอกนะครับ ไม่ต้องบากครับ อันนี้บากไว้ตรง มัดปีกบนนะครับ อันนี้คือปีกบน ก็หัวคือด้านนี้นะครับ ผมจะเอาด้านหัวนี่มันจะเป็นไม้ที่ ไม้ที่เป็นทางลำต้นครับ ลำต้นไปหาปลายไม้ไผ่นะครับ เพราะว่าลำต้นมันจะแข็งกว่า ปลายนะครับ วิธีการดู ต้นดูปลายคงจะไม่ต้องสอนนะครับ เดี๋ยวจะไปสอนวันหลังวันนี้นะครับ หัวจะแข็งกว่าหาง หางจะอ่อนกว่านิดนึงนะครับ ก็บากไปครับ ไม่ต้องบากลึก บากแค่ไม้มันอยู่ในร่องก็พอนะครับ ถ้าบากลึกอกเรามันจะอ่อนครับ มันจะหัก โอเคครับพี่น้องครับ เมื่อพร้อมแล้วก็เอามามัดกันเลยนะครับ เชือกที่ใช้เป็นเชือกไนล่อนนะครับ ไนล่อนเบอร์เก้าครับ เบอร์เก้า ไนล่อนเบอร์เก้า เอา ส่วนมันอยู่บนไหนล่ะบัดพี่น้อง <laughs> น่าจะเป็นตัวนี้ เออหาหา จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนครับพี่น้องครับ ไม่เห็นครับ คือเห็นดีแถมมันนี่ โดยปกติมันน่าจะอยู่ด้านบน ดึงออกมาหนึ่งเส้นเลย ไม่รู้ อันไหนเป็นอันไหน หาไม่เจอครับลำบากเลยครับทีนี้โอ้พี่น้องครับ ตัดอย่างนี้เลยเหรอครับ เจอแล้ว นะครับ โอเคครับ นี่ด้านหัวครับด้านหัว ด้านหางครับ นะครับ หัวหาง ปีกบนผมจะมัดปีกบนก่อนนะครับ ปีกบนมา เชือก จากประสบการณ์ผมทำว่าวมาประมาณสี่สิบตัว ประมาณนี้ก็พอ ลงมือมัด นะครับ มัดยังไงก็ได้ครับไม่มีตายตัว ขอแค่ว่ามัดให้มันแน่น มันอาจจะไม่แน่นมากก็ได้เราจะไปใช้กาวร้อนหยอดอยู่นะครับ เพราะว่าเชือกไนลอนมันลื่นครับ มันต้องใช้ ใช้กาวร้อนช่วยด้วย เดี๋ยวผม โอ้ยลูกผมออกมาไปเล่นเลย ไม้เป็นรองไว้ใช่ไหม มัดไปเลยให้มันอยู่ครับ เราจะใช้กาวร้อนหยอดให้มันแน่นอยู่นะครับ เพราะว่าไนลอนไนลอนประเภทนี้มันเคลือบมันทำให้มันลื่น อันนี้ให้ด้านเห็นก่อนนะครับ มัดกากบาท โอเค อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ ให้อยู่ตรงกลางครับที่เรา ทำสัญลักษณ์ไว้ มัด มัดกากบาทก่อนนะครับ ค่อยไปรัดคอไก่เขาเรียกว่ารัดคอไก่ ทำนี้ไปก่อนครับ อ่าเพื่อนๆทีนี้
สวัสดีค่ะ
นะครับน้องผักกาดมาพอดี
เข้าใจ
เดี๋ยวเราจะทาเชนไดรนะครับนี่ติดโครงว่าวของเราเสร็จแล้ว เรามัดผูกมัด
ขอทาด้วยสิ
นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเชนไดรแบบใสนะครับอันนี้แบบใสนี่ไม่มีสีนะครับเคลือบ กันปวกกันมอดครับพี่น้องครับ
หนูขอทาด้วยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวางตรงนี้ครับแล้วก็ ทาไม้ครับ